โรงเรียนอนุบาลบางละมุง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ตั้งอยู่ที่ หกสิบสาม หมู่สอง ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนายพลทาวิน วัชรธรธำรง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุง และนางสาวธนาวดีทองอม รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุง โรงเรียนอนุบาลบางละมุง เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบ และอยู่บนความพอเพียง ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนกำหนดให้ คือมีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง โดยมีการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการคุณธรรมสพฐ อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว ตามเกณฑ์การประเมิน โรงเรียนสพฐระดับสามดาว จำนวนสี่ด้าน ดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบางละมุง จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริม ปลูกฝังคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบ ต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปรายงาน ผลการพัฒนาโครงการด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือความมีวินัย มีความรับผิดชอบ ความพอเพียง มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น แผ่นพับ วารสาร และสื่อออนไลน์ต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรม ทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายพลทาวิน วัชรธรธำรง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวธนาวดีทองอม รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้าง บริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาคุณธรรม เอ เอ็น บี สาม ดี โมเดล มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ได้รับความพึงพอใจจากบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน ด้านที่สาม ด้านคุณครู คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลบางละมุงทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน มีแผนการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน มีการสร้างเครือข่ายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งหน่วยงานภายนอก และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติจากชุมชน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบางละมุงทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการสรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ YouTube ไลน์ Facebook นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน นักเรียนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานคุณธรรมตามอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมชน ชมรม ตามความสนใจได้ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลบางละมุง มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนอนุบาลบางละมุง ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และชุมชน ให้เป็นบุคคลมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติต่อไป